สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับพามารีวิวเจ้า ฟอร์ดเรนเจอร์ XL Plus นะครับผมตัวนี้จะเป็น 10 นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2 นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงแรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม XL Plus นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับจะมีสีขาวสีดำสีแดงนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับผม คันนี้นะครับผมแต่งหน้า F-150 Spider นะครับแล้วก็กันชนโรลบาร์ของ Outlander นะครับเดี๋ยวพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับ ด้านหน้านะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับเซ็ตชุดกันชนหน้า F-150 Spider นะครับจะมีกระจังหน้ากันชนแล้วก็ซุ้มล้อนะครับเซลล์บางคนนะครับอาจจะเขียนแยกย่อยนะครับผมอันนี้คือมันมาในเซ็ตนะครับ กระจังหน้านะครับ อันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับผมตัวหนังสือฟอร์ดนะครับทำเป็นสีแดงนะครับทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ด้านในนะครับจะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับผมนี่แล้วก็จะใส่ไฟ LED นะครับผมหรือว่าไฟสิวนะครับสีเหลืองนะครับผมนี่ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้อันนี้เราจะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับนี่นะครับ สามารถแจ้งมาได้นะครับ อยากทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่าอยากทำเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดก็ได้นะครับ แจ้งมาได้นะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ XL Plus เดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เราก็ใส่เพิ่มให้กับลูกค้านะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟรูปตัว C นะครับ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ F-150 Spider นะครับ จะเป็นรูปตัว C ตัวเล็กนะครับผมนี่ แล้วก็ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไฟหน้า Mustang นะครับนี่เอาโคมเดิมของแท้นะครับ ไปทำใส่เป็นไฟ daylight step วิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ครีบฉลาม 3 ขีดนะครับผมแล้วก็ใส่วงแหวนเป็น แบบเหลี่ยมนะครับผมวงแหวนมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกได้นะครับคันนี้ใส่ Devil Eye สีแดงนะครับผมนี่ ถัดมาด้านบนนะครับ ผมจะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผม อันนี้ก็จะทำเป็นสี two-tone นะครับทำเป็นสีแดงตัวรถตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวแรดทำเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับ จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ นี่นะครับ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับ จะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุนนะครับ สามารถเลือกได้ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของแม็กยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กออฟโรดขอบ 16 นะครับ ลายมาเวลนะครับผมสีดำขีบแดงนะครับผมมาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT3 นะครับ ซีรีส์ยางนะครับผม 26570 R16 นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับ แก้มข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแก้มข้างเดิมของ XL พันนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ ถ้าเป็นพวก XLT ขึ้นไปนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ กระจกเดิมจากโรงงานก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้ใส่แค่เบ้ารองมือเปิดนะครับผม ส่วนของมือเปิดจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ สติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ สามารถเลือกได้นะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ ราวหลังคานะครับ อันนี้ราวหลังคาเราก็จะใส่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าเช่นกันนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็จะติดกันสาดให้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นแบบหนานะครับนี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของ โรลบาร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น โรลบาร์ของ Outlander นะครับผมจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ ปกติ XL Plus จะไม่มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ พอใส่ โรลบาร์ตัวนี้ไปก็จะมีไฟเบรกนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นทรงสี่ขาแบบยาวนะครับ กระบะไลเนอร์นะครับ เช่นเคยนะครับ แถมให้เป็นของแท้นะครับผมนี่นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมใส่โช้คด้วยนะครับผม เวลาเปิดจะ slow ลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะช้าหน่อยนะครับ แต่เวลาปิดนะครับ ข้อเสียของโช้คนะครับ จะหนักครับนี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับ ผมทรง V2 นะครับ นี่นะครับ ผมจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟถอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเวลาเบรกนะครับ จะเป็นรูปตัว C สีแดงตรงนี้นะครับ ผมนี่ แล้วก็ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นสีดำด้านนะครับ ผมตัด สีแดงนะครับ ผมตัวหนังสือฟอร์ดเราทำเป็นสีแดงนะครับนี่ แล้วก็กันชนหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Outlander เช่นกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ พร้อมกับบอลลาก ห่วงลากจูงสีแดงนะครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ จะเป็น ไฟนะครับ จะเป็นสปอตไลท์ LED นะครับ ผมสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับสอง ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ปกติเดิมๆจากโรงงานจะไม่มีนะครับ XL พันนะครับ เราก็จะติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ผม 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็น กล้องถอยหลังนะครับ คันนี้ใส่จอ Android ด้วยนะครับ เดี๋ยวภาพจะไปออก ที่จอนะครับผม เดี๋ยวภาพมาชมภายในกันครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของภายในนะครับ ภายในนะครับผม XL Plus นะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับ ผมเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ นี่นะครับผม แผงข้างประตูด้วยนะครับ นี่ เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ ธรรมดา 6 สปีดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับ สีเขียวเปิดนะครับ สีแดงปิดนะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับ ผมจะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับผม คันนี้นะครับผมเปลี่ยนใส่จอ Android นะครับผมกล้องถอยหลังตัวเมื่อกี้ก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับ จอ Android นะครับผมสามารถเปิดดู YouTube ได้นะครับ มี Netflix นะครับ มี Google Map นะครับ เหมือนโทรศัพท์ Android เครื่องหนึ่งเลยนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีแถมกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมเข้ารูปให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับพรมกระดุมนะครับ นี่ อันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของจอเดิมนะครับ ก็คืนให้กับลูกค้านะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเบาะหนังด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger XL+ นะครับผมที่แต่งสไตล์แบบชุดกันชนหน้า F-150 Spider นะครับแล้วก็กันชนโรบาร์ Outlander นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งนะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ